คนนั้นอีกแล้วเหรอ
ใช่คนนั้นแล้วก็มีคนใหม่วันก่อนไปไหว้พระกับเพื่อนแล้วมันฝากมาให้
อ๋อเหรอเว้ยมีเยอะนี่หว่า
อืม
อันนี้สองคนใช่ไหม
ใช่อันเนี้ยของคนเก่า
อ๋อ
ที่ขายเหรียญห้า
อ๋อเหรออันนี้นี่ของอีกคนนึง
ใช่
เหรียญห้าทำไมมันออกเกรดวะเนี่ย
ไม่รู้เขาพ่อเขาว่าสะสมของพวกเนี้ยเขาก็เลยเอามาอืม
อ๋อนักสะสมเลยเหรอ เออเดี๋ยวเอากล้องก่อน เอออะไรวะโอ้โหก็มีแต่แสดงว่าเขาดูคลิปดีนะ
อืมเขาดูคลิปแล้วก็เอามาขาย
ดูในไหนใน TikTok
ดูใน TikTok อ่ะ
นี่เหรียญ10เหรียญ10ปี31ก็สภาพสวยนะ เหรียญ10เงี้ยปี31อ่ะซื้อเหรียญหนึ่ง700 นี่หักตังอะไรวะโอ้ยหักตังปี30นี่หว่า
อืม
เฮ้ยแปลว่าเขาดูคลิปดีนะเนี่ย
อืม
เนี่ยพอกูดูคลิปดีๆมันก็จะได้ตังค์เนี่ยดูให้เข้าใจเนี่ย50ตังค์ปี30เนี่ยรับซื้อจริงเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีอยู่จริง50ตังค์ปี30สวยด้วย สภาพสวยด้วยเนี่ยเห็นไหม50ตังค์ปี2530ที่ทางร้านบุรินทร์แอนทีครับซื้อเนี่ยเห็นไหมที่ผมรับซื้อมีอยู่จริงเห็นไหม50ตังค์ปี30ชัดนะชัดๆเลยเห็นไหมสวยๆเนี่ย ดูเห็นไหม นี่หน้าในหลวง นี่ปี5นี่2530เนี่ย50ตังค์ปี2530เนี่ยเขามีอยู่จริง นี่อะไรกันอันนี้540โอ้ มีอีกแล้ว โอ้นี่ก็ไม่ได้ตัดแต่งด้วยเห็นไหมลายกระเบื้องครบ สีไม่ได้แต่งศูนย์ก็ไม่ได้แต่งครบเลยแต่ก็เหรียญสภาพใช้อันนี้สภาพใช้ ก็เท่าเดิมมา 3,000 แต่เขาคงขายอะเนาะเขาบอกอยู่แล้วใช่ไหม
อืม ใช่เขาบอกเขาจะขาย
เนี่ยอันนี้5.40 บาทมีอีกแล้วสภาพใช้ผมก็ซื้อเหรียญหนึ่ง 3,000 2,000 3,000 4,000 อยู่ที่สภาพเห็นไหม ชัดนะ40เลยไม่ได้ตัดแต่งนะเนี่ยอย่างเงี้ยผมซื้อ 3,000 เหรียญ5 บาทปี40น่ะสภาพผ่านใช้เงี้ยซื้อตอนเนี้ยผมตี 3,000 แต่ถ้าเงี้ยผมให้ 12,000 เนี่ย50 ตังค์อะให้ 12,000 เห็นไหมปี30น่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยสภาพไม่ผ่านใช้สวยๆผมให้ 12,000 นะ มันก็มีเลอะเนี่ยนิดๆหน่อยๆแต่ว่าน้อยๆแต่อย่างเงี้ยผมให้700เนี่ย10 บาทปี2531อย่างนี้700โอ้ชุดนี้เขาได้หลายตังค์นะเนี่ย 12,000 3,000เป็น
อืม
15,000 15,700นะคนเนี้ย
อืม
อันนี้คนนี้ได้ 15,700เนี่ยเท่าไหร่อ่ะ15 บาท 50 สตางค์ เนี่ย15 บาท 50 สตางค์ได้ 15,700โอ้โห แต่คนนี้น่าจะเป็นนักสะสม อ๋อนี่เหรียญ5 บาท 40อ๋อเป็นเกรดเกรดสูงด้วย เนี่ยอย่างเงี้ยสวยๆอย่างเงี้ยนี่จะอยู่ในเกรดมันจะสวย มันติดเกรดสูงแสดงว่ามันสวยผิวเดิมไม่ผ่านใช้ เนี่ยที่บอกว่า40นะผมรับซื้อ ราคาไม่สูง 2,000 ถึง 4,000 อันเนี้ย ผมให้เหรียญละ 7,500 เนี่ยถ้าสภาพเนี้ย 7,500 ทำไมถึง 7,500 ก็คือสภาพไม่ผ่านการใช้ผิวเดิมๆอย่างเงี้ย5 บาทปี40ผิวเดิมๆผมให้เหรียญหนึ่ง 7,000 ถึง 8,000 เนี่ยมาหามาผมซื้อ 7,500 สภาพสวยเกรดสูงเนี่ยไม่ต้องดูเกรดนะ เนี่ยดูแค่สภาพผิวเดิมสวยๆไม่ต้องมีเกรดก็ได้ขอให้สวยๆสตาร์ทที่5 6 6,000อะสตาร์ทที่ 6,000 สภาพสวยๆอย่างเงี้ยไม่ผ่านใช้เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่ผ่านใช้เนี่ย5 บาท B40 เนี่ย เห็นไหม เนี่ยดู ต้องสภาพผิวเดิมแบบนี้นะ หามา เหรียญหนึ่งเนี่ยคู่นี้ปาให้เขา 7,500 ไอ้
อืม
7,500 ก็คือ 15,000
อืม เออเพื่อน
เท่ากับคู่นี้ 15,000 นะ
เพื่อนเฟิร์นบอกรอบนี้ขอเป็นเงินสดนะไม่โอน
สองคนเลยเหรอ
เออคนไอเนี้ยเออเซตสามเหรียญอะ
เอาไม่เอา อ๋อ 14,700 อันนี้โอนได้ใช่ไหม 15,000
อืม ใช่ใช่
14,700โอ้โหเอาเงินสดด้วย แปลว่าใช้เงินจริงเร็วเว้ย 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14,700 2 4 6เฮ้ยเฟิร์นทอนฟ้า300มีไหม
อืมเดี๋ยวเฟิร์นเอาคืนของเฟิร์นคืนให้แล้วกัน
1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12 13 14 15ซื้อจริง 14,710 เท่าไหร่นะเมื่อกี้15 บาท 50 ตังค์ซื้อ 14,700